สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปพระบ้านกร่างครับ พิมพ์เถาวัลย์เลื้อยครับ ดูดีๆนะครับ ดูอย่างเข้าใจครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ พระบ้านกร่างครับ พิมพ์พระเถาวัลย์เลื้อยครับ พิมพ์นี้ก็เรียกพระเถาวัลย์รุ่นเถาวัลย์เลื้อยนะครับ นี่ครับ ดูอย่างเข้าใจครับทำความเข้าใจด้วยกันครับ เถาวัลย์เลื้อยครับ นี่ครับ ท่านดูนะครับ พุทธลักษณะครับ ความคมชัดต่างๆนะครับ คมชัดลึกนะครับ ต้องคมชัดลึกเท่านั้นครับ ความเก่าเท่านั้นแหละครับ แล้วโมเลกุลและคราบว่านหลุดต่างๆนะครับ ดูอย่างเข้าใจครับ นี่ครับคราบว่านหลุดครับ ท่านดูนะครับ เข้าใจนะดูอย่างเข้าใจนะครับ ทำความเข้าใจด้วยกันครับ และพิจารณาไปด้วยกันครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมันใช่หรือไม่ คราบลาดำลาดินนะครับผู้ต้องดูนะครับ พระองค์นี้เก็บในตำแหน่งที่ดีพอสมควรนะครับ แต่ไม่ดีถึงร้อยนะครับ ดูอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ ก็จัดพระอยู่ในเกณฑ์สวยครับ เดิมๆครับ ไม่ได้ผ่านการใช้ครับ เพียงแต่อาจจะโดนไอน้ำไอฝนบ้างนะครับ หรือโดน ธรรมชาตินะครับ ดูอย่างเข้าใจครับทำความเข้าใจครับ ความคมชัดครับ คมชัดลึกครับ นี่ครับ ความเก่าครับ หินครับ เป็นหินนะครับ แต่เป็นหินนะครับ ดูครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ความเก่า ความคมชัดลึกครับ ความเก่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับ แล้วก็พิมพ์ทรงก็ดูด้วยครับ พุทธลักษณะครับ ความคมชัดลึกครับ แล้วคราบว่านต่างๆนะครับ แล้วคราบลาดำลาดินนะครับ ท่านดูนะครับ พระนี่ลาเขายังอยู่ในเนื้อนะครับ พระที่ผ่านความร้อนครับ เขาหนีความร้อนครับ เขาเข้าไปอยู่ในเนื้อครับ ดูอย่างดีๆครับ ดูอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ ถ้าไม่มีคราบสิ่งเหล่านี้เนี่ย ความคมชัดลึกไม่มีคราบลาดำลาดินไม่มี ความเก่าไม่มีคุณก็คิดพิจารณาเองนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วครับ เพราะว่าวงการนี้ไม่ธรรมดานะครับ สตอรี่ต่างๆ ท่านต้องพิจารณาอย่างละเอียดนะครับ ดูครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ไม่มีตำหนิอะไรที่ตายตัวแล้วครับ <coughs> พระเขาสร้างจำนวนมากครับ หลาย หลาย แม่พิมพ์นะครับ แต่มันจะใกล้เคียงกันมากครับ คนแกะอาจจะเป็นคนเดียวกันนะครับเราเกิดไม่ทันครับ ไม่สามารถจะเรียนรู้ได้ แต่เพียงแต่พิจารณาว่าตำหนิมันไม่ได้เป็นเรื่องหลักตายตัวนะครับ ดูอย่างเข้าใจความคมชัดลึกนี่เป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับ ความเก่าครับ คราบลาดำลาดินครับคราบว่านหลุดครับสำคัญนะครับคราบว่านหลุดนี่ครับ นี่ครับดูด้วยครับ หลุดอย่างธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่หลุดต่อรอยแต่งรอยทิ่มนะครับ นะดูรอยแต่งนะครับดูดีๆครับดูอย่างเข้าใจครับ ท่านต้องทำความเข้าใจครับนี่ครับองค์นี้ ยังมีหน้าตาอยู่นะครับสวยนะอยู่ในเกณฑ์สวยเดิมๆครับนี่ครับสังกติท่านก็ต้องดูนะครับความคมชัดนี่ครับ คมชัดนี่ครับการวางมือต่างๆนั้นดูนะครับ ตามที่ศึกษามาเนี่ยเข้าใจว่านะครับ ล้อพิมพ์มาจากพระพุทธชินราชองค์จริงนะครับ เพราะท่านพระนเรศวรจัดสร้างพระขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารเราที่ออกรบกับท่านนะครับ ท่านต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องนะครับ เป็นขวัญกำลังใจครับมีหลากหลายพิมพ์ครับ 20-30 แม่พิมพ์ครับ <coughs> ดูอย่างเข้าใจครับ ผมจะทยอยมาลงให้ท่านดูชมอย่าง เข้าใจครับและทำความเข้าใจด้วยกันครับนี่ค่าว่านหลุดนี่สำคัญนะครับ ถ้าไม่มีค่าว่านหลุดนี่ พระอยู่ในสภาพอย่างนี้ต้องมีค่าว่านหลุดครับ บางองค์ก็อาจจะนวลที่คุมดินเขาคุมอยู่นะครับแต่เห็นต้องเห็นครับ ต้องหาให้เจอครับ ต้องมีค่าว่านหลุดครับ ค่าว่านหลุดครับความเก่าต้องมีครับเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับความคมชัดลึกครับนี่ครับจักรแล้นี่ครับ ท่านดูให้ดีๆนะครับ ผมชี้นี่ดูอย่างเข้าใจครับคราบราเขาหนีความร้อนครับเขาอยู่ในจักรแล้ครับ นี่ครับลึกนะครับ เนี่ยพิมพ์ทรงต้องดูครับ แต่มันก็ไม่เป็นตำหนิตายตัวครับแต่ต้องคมชัดลึกครับทุกองค์ต้องคมชัดครับ ที่ผมพบเจอมานะครับส่วนตัวผมนะครับ ผมไม่พลาดพิงใครนะครับ เราดูอย่างเข้าใจครับ ทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ นี่ครับคราบว่านหลุดครับหลุดเก่าเนี่ยรูที่หลุดมาเก่าเนี่ยเขาจะ ข้างในเขาจะเก่ากว่าข้างนอกนะครับ เพราะรอยคราบว่านหลุดเนี่ย เป็นส่วนผสมของว่านต่างๆมันก็โดนไฟไหม้ไปครับ ไหม้เข้าไปแล้ว โดนไฟความร้อนเข้าไปมันก็ไหม้ครับ พอไหม้ มันก็รูนั้นมันก็จะมีความ ที่มันไหม้นะครับคำว่าไหม้เนี่ยมันก็เป็นเถ้าถ่านอย่างนี้นะครับ เป็นคราบรานะครับ นะดูอย่างเข้าใจครับ นะผมอธิบายชัดนะครับ ผมไม่ได้พูดแบบซ่อนเร้นนะครับ ครับพิมพ์ทรงต่างๆตรงนี้ไม่ต้องไปดูมากหรอกครับ ดูความคมชัดลึกครับ เป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับ แล้วความเก่าครับ ครับคราบราดำราดินครับคราบว่านหลุดครับ แบบ พิมพ์ทรงก็ต้องจำบ้างครับในส่วนครับส่วนจักรแร้ต่างๆขององค์พระเนี่ยครับมันจะลึกนะครับ สังกติต่างๆก็ต้องคมชัดนะครับ ไม่ใช่เป็นรอยขูดรอยเกาแล้วโปะแต่งนะครับถ้าโปะแต่งเนี่ยมันปัดสองทีก็หลุดแล้วครับ อย่างนี้มันไม่หลุดนะครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับคราบรามันมีความเก่าไม่ราเนี่ย ถ้ามันยังสดๆอยู่คุณคิดได้เลยครับ แปลเป็นอะไร คิดครับนี่ครับลาครับ นี่ครับ ผมถ่ายอยากให้ท่านให้ดูชัดๆนะครับเดี๋ยวครับ นี่เอาข้างบนก่อนครับคราบว่านหลุดเห็นไหมครับ ธรรมชาติของพระเนี่ยความเก่าก็ต้องมีเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ ท่านต้องดูความธรรมชาติให้ออกด้วยนะครับนี่ครับ คราบว่านหลุดครับคราบลาครับนี่ครับ นี่ครับคราบลาครับ เกาไม่ออกนะครับเกาต้องขูดเนื้อออกเลยครับ ครับออกทั้งเนื้อเลยครับดูอย่างเข้าใจครับ ผมหมุนให้ท่านดูอย่างชัดๆครับ ไม่ใช่มีองค์เดียวแล้วมาชี้ตำหนินะครับไม่ใช่ครับ พระนี่ไม่ใช่มีแม่พิมพ์เดียวนะครับ ท่านต้องฟังและเข้าใจไปด้วยกันนะครับ นี่ครับคราบว่านหลุดครับต้องดูครับ ถ้าไม่มีคราบว่านหลุดคุณคิดเลยครับ คิดเองเลยครับแล้วความเก่าไม่มีคิดเองเลยครับ เราจะไม่พูดถึงใครครับ นี่ครับ ดูอย่างเข้าใจนะครับ มาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับ ท่านดูดิครับนี่ผมเอาขึ้นย้อนติดกล้องเลยครับเนี่ยความเก่ามีไหมครับ ความเก่ามีไหมครับ นี่ครับ คราบลาเนี่ยครับลาเนี่ยคราบฟ้าโมเลกุลก็คุมอยู่นะครับ นี่ครับธรรมชาติของส่วนผสมของ ส่วนผสมต่างๆของว่านต่างๆมีความ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับดูนะนี่ฮะมันหินศิลาแลงไหมครับท่านดูดิครับดูอย่างเข้าใจเองนะครับ นี่ครับลบก็ไม่ออกนะครับนี่ครับนี่ผมลบแรงๆนะครับ เนี่ยครับเหงื่อผมยังมีอยู่ครับในมือเนี่ย มันออกมาเดี๋ยวมันขึ้นฝ้าเหมือนเดิมครับนี่ดูอย่างเข้าใจครับนี่คราบว่านหลุดครับเห็นไหมครับ ความเก่ามีไหมครับ ความเก่าไม่มีก็เลิกเลยนะครับต้องคิดอย่างเข้าใจทำความเข้าใจครับท่านจะได้พระแท้และพระที่มีพิธีครับ ที่ เป็นพระที่พระสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นผู้สร้างครับ ท่านรบไม่เคยแพ้นะครับ เป็นกษัตริย์ที่เก่งนะครับ ความสามารถของส่วนพระองค์ท่านเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ ดูอย่างเข้าใจครับนี่ครับ เป็นขวัญกำลังใจครับสร้างขึ้นมานี่ครับดูความเก่าครับไม่ต้องฟังสตอรี่มากครับ นี่ครับความเก่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับ นี่ครับ คราบว่านหลุดต่างๆก็มีเห็นไหมครับรอยหลุดต่างๆเนี่ยมันหลุดเล็กๆน้อยๆนะครับท่านต้องดูอย่างเข้าใจครับ ถ้าใหม่ๆสวกๆดูคุณคิดได้เลยครับ ว่าเป็นพระฝีมือหรือไม่ ท่านต้องทำความเข้าใจครับ พระสวยๆมันก็มีครับ สวยๆที่มีค่าบริกุลดึงคุมอยู่สวยๆก็มีครับมันอยู่ไหล่างๆครับ อยู่ในเจดีย์นะครับ ผมก็มีหลายองค์นะครับสวยๆอย่างเดิมๆแต่มันต้องมีความเก่าครับความคมชัดลึกครับ แล้วก็คราบว่านหลุดครับ นี่ครับ คราบว่านหลุดครับดูครับเหมือนหินศิลาแลงไหมครับท่านลองพิจารณาเองนะครับ ดูอย่างเข้าใจและทำความเข้าใจว่าผมพูดชัดนะครับ พูดอย่างให้ท่านเข้าใจครับ ท่านจะได้สะสมถูกต้อง แล้วไม่ตกเป็นเหยื่อครับ นะมาชมด้านหน้าครับด้านข้างครับ นะครับ เห็นไหมครับ คำเก่าเขาต้องกลมกลืนกันนะครับ มันต้องกลมกลืนกันทั้งองค์นะครับดูครับ ถ้าผิดแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆครับแต่มันมีความเก่าในองค์เขาบอกอยู่แล้ว เขาพูด เขาบ่งบอกถึงความเก่าของเขาอยู่แล้วคาบว่าหลุดคนเห็นไหมครับ มันหลุดเล็กๆน้อยๆครับ บางองค์ก็หลุดเยอะนะครับเยอะใหญ่ก็มีกันแต่รอยหลุดนี่ต้องรู้นะครับรอยหลุดทิ่มหรือแทงเนี่ยหรือแต่งเนี่ยท่านต้องทำความเข้าใจอย่างละเอียดครับนี่ครับเป็นหินไหมครับ นี่ครับด้านล่างครับ นี่ครับ คาบฝ้าดินครับความเก่ามันทำไม่ได้หรอกครับ มาหลอกลวงกันไม่ได้หรอกครับ ผมจะไม่สร้างวาทกรรมต่างๆนะครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ทำความเข้าใจด้วยกันครับ และเรียนรู้ไปด้วยกันครับ <coughs> ท่านจะได้พระแท้และพระที่ถูกใจครับ นี่ครับชมครับด้านข้างครับผมหมุนให้ท่านดูทุกอนูเลยครับ ท่านต้องดูอย่างเข้าใจนะครับ และเรียนรู้ไปด้วยกันครับนี่ครับ ตัดเฉลียงเล็กน้อยครับ ข้างหลังจะสอบข้างหน้าครับข้างหน้าบานกว่าครับเล็กน้อยครับ พอสังเขปครับนี่ครับค่าว่าหลุดก็มีนะครับนี่เนี่ยดูดิครับ ความเก่าต้องเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับนี่ครับ ความคมชัดต่างๆก็ต้องเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับดูไปด้วยกันในทำความเข้าใจกันครับ ครับท่านดูดิครับ เป็นเหมือนหินไหมครับเป็นหินศิลาแลงครับ ถ้าความเก่าไม่มีเลิกเลยนะครับ มาชมด้านหน้าต่อครับ นี่รุ่นนี้เขาเรียกพิมพ์เถาวัลย์เลื้อยครับ ดูครับดูอย่างเข้าใจครับ นี่ครับคาว่าหลุดครับหลุดธรรมชาตินะครับ นี่ครับรอยหลุดนี่เขาเก่ากว่า พื้นนอกนะครับ เพราะมันเป็นส่วนผสมของว่านต่างๆแล้วมันก็โดนไฟ แล้วก็ยุบตัวก็หนีไฟครับก็ยุบครับ นี่ครับ ดูอย่างเข้าใจครับทำความเข้าใจกันครับ ครับพระไม่มีตำหนิตายตัวครับ เพราะ ผมมีหลายองค์ก็ไม่ได้เลย 100% ครับ ของผมนะครับส่วนตัวผมนะครับไม่เกี่ยวข้องกับใครนะครับ แล้วท่านต้องทำความเข้าใจอย่างละเอียดถี่ถ้วนครับ ท่านจะได้พระแท้ครับพระที่ถูกใจครับ นี่ครับ เขาเรียกพิมพ์บ้านกร่างครับเถาวัลย์เลื้อยครับองค์นี้ครับ เป็นพระที่สวยครับสวย สวยครับเดิมครับ ธรรมชาติก็ต้องให้นะครับดูอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ ผมถ่ายชัดๆให้ท่านดูนะครับทุกอนูครับนี่ครับ คราบว่านหลุดต่างๆครับ ต้องทำความเข้าใจอย่างละเอียดถี่ถ้วนท่านจะได้พระแท้ครับ พระซึ่งพระเหล่านี้ผมได้มา สมัยเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับเก็บเอาไว้ครับไม่เคยเอาลงมาสู่ครับแต่ตอนนี้ต้องเอาลงมาแล้วครับ เอามาลงให้สู่สาธารณะให้เป็นประโยชน์ครับ ครับเพราะมันมีหลากหลายวาทกรรมนะครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ทำความเข้าใจด้วยกันครับ และเรียนรู้ไปด้วยกันครับว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้มันใช่หรือไม่ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้ไม่ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็เล่นตามกันนะครับเล่นตามไปกันไปครับถ้าไม่ใช่ปล่อยวางเลยนะครับ ดูอย่างเข้าใจครับนี่ครับความเก่าครับ ดูอย่างเข้าใจครับนี่ครับคราบหลุดครับความเก่าความคมชัดลึกนะครับ คมชัดลึก เก่า คราบโมเลกุลดิน คราบราลักดาดำ คราบว่านหลุด มีให้ครบสูตรนะครับ ดูให้ครบสูตรนะครับ ดูอย่างเข้าใจตามความเข้าใจกันครับ แล้วท่านจะเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้มันใช่หรือไม่ นี่ครับพระผมชอบกล้องนะครับ พระนี่ครูผู้เป็นบารมีในสุพรรณนี่เขาเก็บไว้เยอะนะครับ ยังมีเป็นเซฟๆเลยครับตามที่ผมสืบทราบมาครับ แต่ผมไม่ได้ไปเห็นด้วยตนเองนะครับ มีคนมาเล่าว่าพระ ผมนี่ตรงกับที่เขาไปเห็นมาครับ คนนั้นเขาก็มีอายุแล้วครับ ตอนนี้ก็น่าที่70 กว่าแล้วครับ ครับเขามาพูดผมก็ เฉยๆครับเพราะผมรู้อยู่แล้วสิ่งอะไร มันแท้ไม่แท้เราก็เรียนรู้อยู่ ด้วยตัวเองแล้วแล้วก็มีของจำนวนมากพอสมควรแต่ไม่ได้อวดอ้างครับ ดูครับสวยไหมครับใช่ไหมครับ คมไหมครับ ชัดไหมครับ ถ้าสวยชัดใช่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลง เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ